สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะ กับห้องเรียนคณิตครูไอนั่นเองนะคะ และในชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของกำไรและขาดทุนนะคะ เกี่ยวกับกำไรแล้วก็ขาดทุนนะคะ มาดูกันก่อนเลยว่ากำไรมันเป็นยังไง แล้วก็ขาดทุนมันเป็นยังไงนะ ไปดูในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าพิจารณาข้อความที่กำหนดให้และบอกความหมายนะคะ เรามาดูความหมายกันก่อน ในข้อที่หนึ่ง ร้านค้าขายนาฬิกาได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายความว่าถ้าร้านค้าเขาซื้อนาฬิกามา หนึ่งร้อย บาทนะคะ เขาจะขายได้กำไรก็คือ สิบห้า บาทนั่นเองนะคะ และราคาขายล่ะเวลาเราขายสินค้านะคะ เราก็จะเอาทุน อันนี้คือทุนนะคะ บวกด้วยกำไร จะมีค่าเท่ากับ ราคาขายนั่นเองนะคะ ดังนั้นราคาขายของเราก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะจ๊ะ ไปต่อในข้อที่สองกันเลย ในข้อที่สองเขาบอกว่า นาทีขายรถจักรยานขาดทุนนะ ขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้านาทีซื้อจักรยานยนต์มาในราคา จักรยานเฉยๆนะคะ ครูไออ่านเกินนะจ๊ะ สมมุติให้ซื้อจักรยานมา หนึ่งร้อย บาท ขาดทุนไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขาดทุนไป ยี่สิบห้า บาทนะคะ อันนั้นคือกำไร ส่วนราคาขายนะคะ ราคาขายมันจะเกิดจากอะไรลูก ทุนลบด้วยขาดทุนนะคะอันนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย ลบด้วย ยี่สิบห้า นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ถ้าได้กำไรเราจะบวกเพิ่ม แต่ถ้าขาดทุนเราจะลบออก โอเคนะ ไปต่อกันเลยนะคะ ในข้อที่สองเขาบอกว่าจงหาคำตอบนะคะ อันนี้จะเหมือนกับเรื่องที่แล้วที่ผ่านมา เขาบอกว่าแม่ค้าซื้อผักมา แปดร้อย บาท ได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่ค้าขายผักได้กำไรเท่าไหร่ เขาถามแค่กำไร เขาไม่ได้ถามราคาขาย ซึ่งกำไรของคุณก็อยู่บรรทัดนี้นะคะ นี่กำไรอยู่บรรทัดนี้ กำไรร้อยละสามสิบ สามสิบของทุนนะคะ ดังนั้นเราก็ได้ สามสิบ เอาเดี๋ยวแป๊บนึง ครูไอเปลี่ยนสีก่อนนะคะ สีน้ำเงินดีกว่า ขายได้กำไรร้อยละสามสิบนะคะ ของ ราคาทุนที่ซื้อมานะคะ กำไรร้อยละสามสิบ ร้อยละสามสิบ ก็คือ สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของทุนที่ซื้อมาก็คือ แปดร้อย นะจ๊ะ ตัดทอนแบบง่ายๆเลย ศูนย์ หาร ศูนย์ ศูนย์ หาร ศูนย์ นะคะ เหลือแค่ สาม คูณกับ แปดสิบ แปด คูณ สาม เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ เหลือ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนำมาเติม นะคะ ดังนั้นแม่ค้าขาย ผักได้กำไร สองร้อยสี่สิบ บาท เสร็จแล้ว นะจ๊ะ จิตราซื้อจักรยานราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขายต่อให้เพื่อนขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จิตราขายจักรยานขาดทุนเท่าไหร่นะคะ เขาถามแค่ขาดทุน เขาไม่ได้ถามหาราคาขายนะคะ ดังนั้นขาดทุนอยู่ตรงนี้ ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา จักรยานนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของราคาจักรยานก็คือ หนึ่งพัน ห้าร้อย นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ให้ไปตัดทอนหาคำตอบเองนะคะ ข้อสาม ข้อสี่ ก็ให้เด็กๆ พิจารณาโจทย์แล้วก็ทำเองนะคะ เราก็มาดู การแสดงวิธีทำนะคะ ของโจทย์ปัญหากำไรขาดทุนนะคะ ในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าสุพัชชาซื้อเสื้อราคาตัวละ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุพัชชาขายเสื้อ ได้กำไรกี่บาท เขาถามแค่กำไรนะคะ แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดลงก่อนนะคะ ถ้าเขาให้แสดงวิธีทำนะคะ สุพัชชาซื้อเสื้อตัวละ สองร้อยสี่สิบ บาท เขียนลงไปบรรทัดที่หนึ่งนะคะ สุพัชชา ซื้อเสื้อ ราคา ตัวละ สองร้อยสี่สิบ มีหน่วยเป็นบาทนะคะ บรรทัดถัดไปสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายได้กำไร ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะคะ บรรทัดที่สามโจทย์ถามสุพัชชาขายเสื้อได้กำไร สุ พัชชา ขายเสื้อ ได้กำไรนะคะ กำไรก็คือเท่าไหร่ลูก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปลงจากเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ เราก็จะได้เป็นเศษ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นั่นเอง ของราคาที่ซื้อมาคือเท่าไหร่นะ สองร้อยสี่สิบ นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนทำการตัดทอนได้นะคะ ยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อย จะมีแม่ ยี่สิบห้า ที่หารได้ลงตัวนะคะ ไม่เชื่อไปเปิดสูตรคูณดูได้เลยนะจ๊ะ ยี่สิบห้า หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ เป็น หนึ่งร้อย นะคะ และถ้าตัวส่วนกับตัวเศษสามารถตัดทอนกันได้ก็ตัดทอนกันต่อไปได้อีกนะคะ อย่างเช่น สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ อะไรได้ ยี่สิบสี่ นะ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะคะ เหลือ ศูนย์ ในหลักหน่วยชักขึ้นมาเติมนะจ๊ะ หนึ่ง คูณ หกสิบ ก็ได้เท่ากับ หกสิบ ส่วนเป็น หนึ่ง ไม่นำมาเขียนนะ เสร็จแล้ว มีหน่วยเป็นบาทนะคะ ตอบ สุพัชชาขายเสื้อได้กำไร หกสิบ บาทนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วสำหรับตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนข้อสอง ข้อสามนะคะ ดนัยซื้อนาฬิกามาเรือนละ หกร้อย บาท ขายขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดนัยขายนาฬิกาขาดทุนเท่าไหร่ เขาถามแค่ขาดทุนนะคะ ดังนั้นเขาขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อย นะจ๊ะ แล้วไปแสดงวิธีทำมาด้วยนะคะ ไปต่อในข้อที่สาม เขาบอกว่าร้านค้าซื้อตู้ราคา สองพันสี่ร้อย บาท ขายได้กำไร ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายตู้ได้กำไรเท่าไหร่นะคะ เขาถามแค่กำไร กำไรของเราก็อยู่นี่นะคะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันสี่ร้อย นะคะ นักเรียนไปหาคำตอบมาเองนะคะ ครูไอก็ฝากเด็กๆนะคะ ทำงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ ส่งงานสม่ำเสมอนะคะ ดินจะได้ไม่พอกหางหมู งานจะได้ไม่เยอะนะคะ งั้นฝากเด็กๆทำใบงาน ทำรายงานให้เรียบร้อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะจ๊ะเด็กๆ บ๊ายบาย